โอ้โหดำมาก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาเช็ดยางดำนะครับผม ก็เราซื้อน้ำยาเลยก็ได้หรอก แต่ว่ามันก็ซื้อบ่อยแล้วมันก็แพงด้วยเนาะ แต่วันนี้ครับผมจะพามาเช็ดยางดำโดยใช้เจ้านี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้นะครับผมยี่ห้อไหนก็ได้สีไหนก็ได้นะ แต่บ้านผมใช้สีขาวเนี่ย แล้วก็ในบ้านก็มีแต่ผมไปซื้อมาใหม่นะ ก็จะอยากรู้ว่าราคาถุงละเท่าไหร่เนาะ ก็นี่ถุงละยี่สิบบาทครับ นี่ทั้งหมดถุงเนี้ยยี่สิบบาทถุงใหญ่มาก และนี่ต่อไปครับผมน้ำมันเครื่องอันนี้ที่ผมขวดละหกสิบห้าบาท แต่ว่าอันนี้ผมมีอยู่แล้วเนาะอ่าผมก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีอยู่ก็โอเคประหยัดไป ถ้าไม่มีก็มันก็จะแพงหน่อยครับ อ่า แล้วก็มีขวดเปล่านะครับผมอ่าผมใช้กล้องเลนส์วายเนาะถ่าย อ่าขวดเปล่าจะได้เห็นเต็มๆ แล้วก็ ตัวนี้ครับเราปรับ เดี๋ยวเราตัดก่อน เปิดปากถุงมัน เออโอ้ โอเค ระวังล้ม แล้วก็นี่เลย ขวดน้ำเปล่าๆล้างก่อนนะ แต่ถ้าให้ดีก็ให้น้ำมันออกให้แห้งก่อนนะ นี่ ใส่ตัวนี้นะครับผมเข้าไปสองฝาเนาะ ฝาที่หนึ่ง โอ้ยล้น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  หกเลยจนได้ นี่สองฝาโอ้มันดูน้อยจังใส่สักสามดีกว่า โอเค นี่ สามฝานะครับ จะหกไหมเนี่ย แล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ โอ้ยเกือบหมดถุงอะ เอาสักอ่าสักประมาณใกล้เต็มแล้วกันครับผมของแต่ละขวดเนาะเพราะว่าเราจะได้เหลือพื้นที่ในการเขย่าเนาะถ้าเราใส่เต็มมันจะเขย่าไม่ได้ นี่ เราก็เขย่าไปเลย มาดูกันมาทดสอบว่าสูตรจากอินเทอร์เน็ตนี่จะใช้ได้ผลดีไหม โอ้เมื่อย เห็นไหมครับมันต้องเหลือพื้นที่ไว้ครับให้มันเขย่า นี่ เสร็จแล้วก็ต้องมีฟองน้ำไว้ด้วยนะ ไว้เวลาเช็ด อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่น้ำยาสูตรจากอินเทอร์เน็ตจะใช้ได้ดีกว่าไหมจะประหยัดกว่าไหมเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายแต่ตอนนี้เรามาลองทดสอบดูกัน สีสวยด้วยนะ ทำขายเลยดีไหม โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อืม กลิ่นก็หอมนะ มันเป็นกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มไง ลองดู เอาสักสามจุดก่อนเนาะ ลองดูมันจะเป็นยังไง โอ้โหดำมาก ครั้งแรกเนาะ อันนี้ล้อที่หนึ่งนะเดี๋ยวรอให้มันแห้งนะ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วกันนะครับมาดูผลลัพธ์กันอันที่หน้าล้อนี้ล้อแรกน่าจะผ่านไปประมาณสัก เกือบห้านาทีแล้วมั้งครับเป็นอย่างที่เห็นเนาะ อ่าดำและเงาเลยนะ ก็อันนี้ล้อที่สอง ผมทำไว้ทั้งหมดสี่ล้อเลย นี่ล้อนี้จะชุ่มหน่อยเพราะดันบีบน้ำยาออกมาเยอะครับ ผ่านเดินรอบรถเนาะกองสั่นๆเลย นี่ นี่ก็อีกล้อหนึ่งนะ โอเคโอ้ร้อนตากแดดเดี๋ยวกลับเข้ามาร้อนนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรารอสักสิบนาทีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเคครับหลังจากทิ้งไว้สิบนาทีนะครับผม ความดำที่ผมเห็นนะครับจากสายตาอันนี้ประเมินจากสายตาเนาะแต่ว่ากล้องมันละเอียดสูงไปหน่อยเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นแบบไหนแต่ว่าจากสายตาที่เห็นก็คือไม่ต่างจากน้ำยาทั่วไปเลยครับผม อ่าไม่ต่างจากน้ำยาทั่วไปที่เราซื้อมาเลย ผมนำจะดูไกลๆ ให้ดูไกลๆ ความดำผมว่าไม่ต่างจากน้ำยาทั่วไปเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม อืม ผมว่าโอเคนะ ดำมากเลยนะผมเห็น แต่มีอีกอย่างที่จะทดสอบครับผมดูมาก็คือมัน มันจะไม่มันเนาะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันเครื่องลงไปเนาะน้ำมันมันอาจจะมันได้แต่คือเดี๋ยวผมเนี่ยนะมือ เฮ้ย มันไม่มันเพื่อนๆดูดิ ไม่ติดมือด้วย ลื่นแล้วก็ไม่มัน แต่ว่ามีมีให้รู้สึกอยู่แต่ว่ามันไม่มันเลยนะเนี่ย เห็นไหม แต่ว่ามีให้รู้สึกเล็กๆอยู่แต่ว่าโดยรวมแล้วคือไม่มันนะกัน นะ โอ้ผมถ่ายจากถนนเนาะมันติดถนน เสียงรถดังไปหน่อยอ่ะนี่คือส่วนประกอบนะครับก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มถุงละยี่สิบบาทไอ้เจ้านี่น้ำมันเครื่องขวดละหกสิบห้าบาทแต่ของบ้านผมมีอยู่แล้ว อ่าก็เลยไม่ต้องซื้อ แล้วก็ปริมาณเนาะ ปริมาณนี่คือขวดน้ำเปล่านะครับขวดน้ำที่เราซื้อกันสิบบาทน่ะ ใส่ประมาณนี้เหลือไว้พื้นที่ให้มันเขย่าแล้วก็ใส่ไอเนี่ยสามฝานะผมใส่สามฝานะแต่ผมว่าใส่เพิ่มอีกสักฝาหนึ่งก็ดีครับเป็นสี่ฝาเนาะหรือเพื่อนๆก็ เอ่อสามฝาก็ได้แต่ผมว่าใส่เพิ่มอีกสักฝาหนึ่งเป็นสี่ฝาแล้วกันครับผมสี่ฝาของมันอ่ะ อ่าได้ของผมเป็นน้ำยาสีฟ้าเนาะสีสวยเลยไอเนี่ยผมจะเอามาให้เปรียบเทียบนะแต่อันนี้คือไม่ได้ว่ายี่ห้อเขานะครับผมไม่ได้อะไรยี่ห้อนี้ใช้ดีใช้ดีโฆษณาซะงั้นติดต่อมาให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะยี่ห้อนี้ใช้ดีใช้บ่อยครับผมเพราะว่า น้องชายนี่จะซื้อมาขัดน้ำยารถเขาครับผมก็แอบใช้ของเขามาเรื่อยแหละ อืม ไอตัวเนี้ยมันคือสามขวดร้อยนะครับผมหรือสองขวดนะจะไม่แน่ไม่แน่ใจนะอ่าผมไปซื้อที่เซฟวันเนาะโดยรวมแล้วผมไปเซฟวันบ่อยก็จะเจอขายบ่อยอ่ายี่ห้อนี้นะครับใช้ดีใช้ดี อันนี้คือใช้ดีนะ ผมไม่ได้ผสมนะ ผมใช้แค่สองตัวนั้นผสมจริงๆอย่างที่ถ่ายให้ดูอันนี้ผมสาบานได้เลย ผมใช้แค่สองตัวนั้นแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยผมว่าเทียบแทบจะเทียบเท่าไอ้ตัวนี้เลยนะอืมนี่เราทำเองได้เลย อันเนี้ยครับผมถ้าเพื่อนๆซื้อมาเนาะมันขวดละหกสิบห้าบาทแถวบ้านผมขายเนาะมันใช้แค่สามฝาหรือสี่ฝาเท่านั้นเองเป็นแค่เสี้ยวนิดๆเดียวเอง อ่าได้ขวดขนาดนี้เลยนี่แล้วก็ผสมได้อีกตั้งหลายครั้งพอเราหมดเราก็ซื้อน้ำยาตอนนี้มาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาแล้วเราก็มาเติมใหม่ผสมใหม่นะครับใช้ได้โอ้ผมว่าปีนึงก็ไม่หมดสองปีก็ไม่หมดอ่ะเนี่ยขวดเนี้ยอ่าแต่อันเนี้ย อ่ายี่สิบบาทนี่ยังเหลืออีกนะ ผมว่ามันน่าจะเหลือประมาณนี้ นี่ดูจากคำนวณเนี่ยน่าจะตรงหัวเด็กยังเหลืออยู่นะนี่ โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยครับกดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวอย่าลืมเดี๋ยวลืมกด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 แล้วก็ ตรงนี้ผม จะทำรีวิวแล้วก็จะทำคลิปท่องเที่ยวนะครับสองอย่างนี้นะรีวิวก็คือรีวิวสินค้ารีวิวสิ่งของอย่างเช่นหรือว่ารีวิวเรื่องงาน ดี ไอ วาย ให้เห็นอย่างนี้เลยกด Subscribe ผมไว้เลยนะถ้าไม่กดเนี่ยคือจะพลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะไม่ได้เห็นคลิปแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ Subscribe กันก็อยากให้เพื่อนๆ Subscribe กันหรือว่าใครอ่าถูกใจผมก็ Super Thanks ให้ผมได้นะครับผมแล้วก็กดไปที่ปุ่ม Super Thanks เลยแล้วก็เลือกจำนวนเงินที่จะ donate ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ